ความรักความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าค่าการเข้าถึงจะดีมากๆความรักความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าค่าการเข้าถึงจะดีมากๆช่วงนี้อากาศก็กลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้ว เช้านี้ที่กรุงเทพก็เย็นๆไม่ถึงชมคลิปนั่นเอง สุก็เลยบอก การที่ยอดไลค์เยอะๆก็ไม่ได้หมายความว่ายอดเหรียญจะเยอะ ทีนี้ก็ลุ้นกันเนาะเวลาที่เข้าไปดูช่องแดชบอร์ดใช่ไหมคะ ก็เข้าไปดูเสร็จแล้วทีนี้ก็มีอยู่คลิปหนึ่ง ยอดวิวไม่เท่าไหร่นะคะยอดวิวก็เลยทำให้ระบบก็ยังเปิดค่าการมองเห็นอยู่เนาะวันนี้ก็เลยมาพูดถึงนะคะค่าการเข้าถึงแต่ละคลิปแต่ละภาพเนี่ยค่าการเข้าถึงของเราดียอดเหรียญเราก็จะดีตามไปด้วยก็เช้านี้มาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านชมคลิปนั่นเอง สุก็เลยบอก การที่ยอดไลค์เยอะๆก็ไม่ได้หมายความว่ายอดเหรียญจะเยอะ ทีนี้ ช่วงนี้อากาศก็กลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้ว เช้านี้ที่กรุงเทพก็เย็นๆไม่ถึง ทีนี้ค่าการเข้าถึงเนี่ย ก็คือคลิปที่ แปลกใหม่เนาะคลิปที่ดูแล้ว รู้สึกว่าแต่ละวันเนี่ยความสามารถของเราเนี่ยการทำคลิปของเราเนี่ย เรามีความสามารถในการทำได้ดีขนาดไหนเราได้ยอดไลค์แล้วก็ยอดวิวเยอะๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นการเปิดค่าการมองเห็นเนาะยอดไลค์ยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นพลังบวกมาเป็นพลังแรงใจให้กัน สำหรับครีเอเตอร์ทุกๆท่านเลยนะคะ เช้านี้เนี่ยก็ได้เข้าแต่ยอดเหรียญเนี่ยคือการเข้าถึงจริงๆเลยนะทุกคน ก็ดีใจนะคะดีใจที่ การเข้าถึงของเราดีนะคะท่านทุกบ้านนะคะสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์คอนเทนต์ให้มีความสุขแล้วก็มีความสนุกกับการเป็นครีเอเตอร์ค่ะ ไลค์เนี่ยมีผลต่อเหรียญเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้มากเหมือนค่าการเข้าถึงแต่ละวันเนี่ยยอดเหรียญเรา ทำได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ขยับมากน้อยเพียงใด ก็จะได้ไปชื่นชมแล้วว่าเย็นนะคะ18องศาเนี่ย เช้านี้ก็มาพูดคุยเช่นเคยนะคะแล้วก็เข้าไปดูความขยันของแต่ละวันด้วยว่า ช่องค่าการเข้าถึงของเราเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยความสามารถของเราเนี่ยการทำคลิปของเราเนี่ย เรามีความสามารถในการทำได้ดีขนาดไหน ก็ลุ้นกันเนาะเวลาที่เข้าไปดูช่องแดชบอร์ดใช่ไหมคะ ก็เข้าไปดูเสร็จแล้วทีนี้ก็มีอยู่คลิปหนึ่ง ยอดวิวไม่เท่าไหร่นะคะยอดวิวก็ลุ้นกันเนาะเวลาที่เข้าไปดูช่องแดชบอร์ดใช่ไหมคะ ก็เข้าไปดูเสร็จแล้วทีนี้ก็มีอยู่คลิปหนึ่ง ยอดวิวไม่เท่าไหร่นะคะยอดวิวแล้วก็เข้าไปดูความขยันของแต่ละวันด้วยว่า ช่องค่าการเข้าถึงของเราเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะถึง ทีนี้ค่าการเข้าถึงเนี่ย ก็คือคลิปที่ แปลกใหม่เนาะคลิปที่ดูแล้ว รู้สึกหมิง ทีนี้ค่าการเข้าถึงเนี่ย ก็คือคลิปที่ แปลกใหม่เนาะคลิปที่ดูแล้ว รู้สึกมี คลิปที่สู่เนี่ย ป้อนปลาทูลูกเนาะ เย็นนะคะ18องศาเนี่ย เช้านี้ก็มาพูดคุยเช่นเคยนะคะ แต่ยอดเหรียญเนี่ยคือการเข้าถึงจริงๆเลยนะทุกคน ก็ดีใจนะคะดีใจที่ การเข้าถึงของเราดีนะคะแล้วก็เข้าไปดูความขยันของแต่ละวันด้วยว่า ช่องค่าการเข้าถึงของเราเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะถึง ทีนี้ค่าการเข้าถึงเนี่ย ก็คือคลิปที่ แปลกใหม่เนาะคลิปที่ดูแล้ว รู้สึกเนียน ซึ่งบางคลิปเนี่ย ยอดวิวเนี่ย 4-5 พันวิว แต่ได้ยอดเซนแค่ ไม่กี่ คลิปที่สู่เนี่ย ป้อนปลาทูลูกเนาะก็เลยทำให้ระบบก็ยังเปิดค่าการมองเห็นอยู่เนาะวันนี้ก็เลยมาพูดถึงนะคะค่าการเข้าถึงแต่ละคลิปแต่ละภาพเนี่ยค่าการเข้าถึงของเราดีทุกบ้านนะคะสร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์คอนเทนต์ให้มีความสุขแล้วก็มีความสนุกกับการเป็นครีเอเตอร์ค่ะ ว่าแต่ละวันเนี่ยความสามารถของเราเนี่ยการทำคลิปของเราเนี่ย เรามีความสามารถในการทำได้ดีขนาดไหน ช่วงนี้อากาศก็กลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้ว เช้านี้ที่กรุงเทพก็เย็นๆไม่ถึงไลท์เนี่ยมีผลต่อเหรียญเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้มากเหมือนค่าการเข้าถึงกับหนาวแต่ที่สวนเนี่ย หนาวเย็นมาก พอบ้านก็ส่งอุณหภูมิมาให้ดูว่าที่สวนเนี่ยตอนนี้18องศา เป็น ประมาณสัก10เซนแต่ยอดไลค์เยอะมากเมื่อเทียบกับคลิปที่สูงนะคะ ป้อนปลาทูลูกอะ ยอดไลค์พันกว่าเยอะเย็นนะคะ18องศาเนี่ย เช้านี้ก็มาพูดคุยเช่นเคยนะคะนี่ทำยังไงให้ค่าการเข้าถึงดีก็คือต้องทำคลิปแนวแบบ แนวแปลกๆใหม่ๆแนวพลังใจแนวอะไรแนวให้กำลังใจอะไรกันประมาณนี้แนวเย็นนะคะ18องศาเนี่ย เช้านี้ก็มาพูดคุยเช่นเคยนะคะ เราได้ยอดไลค์แล้วก็ยอดวิวเยอะๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดี ก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นการเปิดค่าการมองเห็นเนาะยอดไลค์ยอดวิวอะไรอย่างเงี้ยเป็น ซึ่งบางคลิปเนี่ย ยอดวิวเนี่ย 4-5 พันวิว แต่ได้ยอดเซนแค่ ไม่กี่ ช่วงนี้อากาศก็กลับมาเย็นอีกครั้งหนึ่งแล้ว เช้านี้ที่กรุงเทพก็เย็นๆไม่ถึงกับหนาวแต่ที่สวนเนี่ย หนาวเย็นมาก พ่อบ้านก็ส่งอุณหภูมิมาให้ดูว่าที่สวนเนี่ยตอนนี้18องศา เย็นนะคะ18องศาเนี่ย เช้านี้ก็มาพูดคุยเช่นเคยนะคะ ยอดวิวอยู่ที่ประมาณสัก พันกว่าเอง แต่เหรียญไป10กว่าเซนค่ะทุกคน10กว่าเซนเกือบ20เซนไปดูช่องแดชบอร์ดนะคะแล้วก็ไปดูว่าวิวพันกว่า แต่ได้10กว่าเซนเกือบ20เซน ก็เลยมานั่งโอ้แสดงว่ายอดวิวพันกว่า แต่ได้10กว่าเซนเกือบ20เซน ก็เลยมานั่งโอ้แสดงว่ายอดไปดู ช่องแดชบอร์ดนะคะแล้วก็ไปดูว่าก็ลุ้นกันเนาะเวลาที่เข้าไปดูช่องแดชบอร์ดใช่ไหมคะ ก็เข้าไปดูเสร็จแล้วทีนี้ก็มีอยู่คลิปหนึ่ง ยอดวิวไม่เท่าไหร่นะคะยอดวิวแล้วก็เข้าไปดูความขยันของแต่ละวันด้วยว่า ช่องค่าการเข้าถึงของเราเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะเป็น ประมาณสัก10เซนแต่ยอดไลค์เยอะมากเมื่อเทียบกับคลิปที่สูงนะคะ ป้อนปลาทูลูกอะ ยอดไลค์พันกว่าเยอะแต่ยอดเหรียญเนี่ยคือการเข้าถึงจริงๆเลยนะทุกคน ก็ดีใจนะคะดีใจที่ การเข้าถึงของเราดีนะคะแต่ยอดเหรียญเนี่ยคือการเข้าถึงจริงๆเลยนะทุกคน ก็ดีใจนะคะดีใจที่ การเข้าถึงของเราดีนะคะความรักความอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าค่าการเข้าถึงจะดีมากๆคลิปที่สู่เนี่ย ป้อนปลาทูลูกเนาะ คลิปที่สู่เนี่ย ป้อนปลาทูลูกเนาะ แต่ยอดเหรียญเนี่ยคือการเข้าถึงจริงๆเลยนะทุกคน ก็ดีใจนะคะดีใจที่ การเข้าถึงของเราดีนะคะว่าแต่ละวันเนี่ยความสามารถของเราเนี่ยการทำคลิปของเราเนี่ย เรามีความสามารถในการทำได้ดีขนาดไหนท่านทุกบ้านนะคะ สร้างสรรค์ผลงานสร้างสรรค์คอนเทนต์ให้มีความสุข แล้วก็มีความสนุกกับการเป็นครีเอเตอร์ค่ะ แล้วก็เข้าไปดูความขยันของแต่ละวันด้วยว่า ช่องค่าการเข้าถึงของเราเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครีเอเตอร์ทุกๆท่านนะคะ ก็ลุ้นกันเนาะเวลาที่เข้าไปดูช่องแดชบอร์ดใช่ไหมคะ ก็เข้าไปดูเสร็จแล้วทีนี้ก็มีอยู่คลิปหนึ่ง ยอดวิวไม่เท่าไหร่นะคะ ยอดวิว คลิปที่สุเนี่ย ป้อนปลาทูลูกเนาะก็เลยทำให้ระบบก็ยังเปิดค่าการมองเห็นอยู่เนาะวันนี้ก็เลยมาพูดถึงนะคะ ค่าการเข้าถึงแต่ละคลิปแต่ละภาพเนี่ยค่าการเข้าถึงของเราดี แต่ยอดเหรียญเนี่ยคือการเข้าถึงจริงๆเลยนะทุกคน ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่ การเข้าถึงของเราดีนะคะ ก็ลุ้นกันเนาะเวลาที่เข้าไปดูช่องแดชบอร์ดใช่ไหมคะ ก็เข้าไปดูเสร็จแล้วที